อ่า โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ลืมเปิดตัว สวัสดีครับ นี่อยู่กับ เอ้ย ทุย ไม่ใช่ สวัสดีครับ นี่อยู่อยู่กับผมหมวดเกมทีวีนี่อยู่กับเกม อะไรครับ โหลดฟรีใน Steam นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย รอ loading สักครู่นะครับ เสียงดังประมาณนี้ไม่ได้ปรับเลย เสียงเกมดังแน่นอนเลย ให้เดา โอเคมาเลือกเครื่องบินลำแรกก่อน จะไม่ต้องเปลือง เออกูตาย โอเค เราอิงสักครู่ โอเคมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ทีมน้ำเงิน ครับ ไอเราถังเพียบเลยเว้ยเฮ้ย บินไปหนึ่งก่อน เดี๋ยวสักครู่สักครู่ โอเค มาแล้ว โจมตีเลยครับ ต้องดักหน้าไว้ก่อน ไอ้เชย ชิบหายแล้ว เอ้ย ขึ้นดิวะ โอ้โห ยิงดิวะ โดนไม่โดนเลยวะ โดนแล้วหนึ่งนัด เฮ้ยเพื่อนอย่าโดนเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น ใส่ได้กระสุนหมดรอสักครู่ โอ้รอมัน reload อีก แล้วก็เลยไปก่อนใกล้ละสี่สามสองหนึ่ง โดนสิวะ โดนสิ เออต้องอย่างนี้ลงมาแล้ว ยิงซ้ำอีก ยิงซ้ำให้ตายครับ ตูมเรียบร้อยโอ้โห ครับโหครับเฮ้ยยิงก็ถังมันดีกว่า ยิงถังเลยอะไรเล็งละ ไปว่ายิงไป ยิงก็ถังละ โอ้โห สุดยอดเลยคลาส เอาไว้ยิงไปมั่ง ไอชิบหาย โอ้ยโอ้ยโดนนัดหนึ่ง อย่าไปหยอง มันบินเร็วจังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปีกปีกขวาปีกขวาโดนโอ้ยโอ้ยปีกซ้ายด้วย ไม่หนักไม่หนักไม่เป็นไร อะไรเงี้ยครับ แรงแล้วไม่ใช่ใครยิงตามตูดวะ โดนสิโดนสิ ไม่โดนเลยไง โอ้ยเพื่อนฆ่าไปละ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครมันยิงตามตูดกูมันเนี่ย ช่วยเพื่อนแป๊บช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอ้ลัดคิว กระสุนหมดอีก ไป โดนแล้ว โอ้โหมึงซิกแซกไงสัตว์ โอ้โดนบ้างดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์โน อะไรวะ อะไรเกิดมา มีสี่ลำ เออมันเพิ่งหัดเล่นเวลสองอยู่ เอาคืนเอาคืนเว้ยไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สัตว์ได้ยิงไม่โดนหรอก อันนี้ละ โจมตีเลย แล้วคือมีเหลือสองคันเองเหรอวะ ไอ้ที่หาย กูกับมึงอะดิไอ้เหี้ย เฮ้ยชิบหายแล้วคือมีเหลือสองคันแพ้แน่ เหลือคันเดียว ไอ้ชิบหาย หรือเปล่าวะ ชิบหายเลยเราแล้ว หรือเปล่าเล่นไม่เป็นนี่อ่ะ อู้ ใครชนะวะ แล้วก็ไม่ยอม แค่สั้นๆพอคลิปนี้ อืมทำไมมันหาเซิร์ฟไม่ได้อีกวะ เฮ้ยทำไม ทำไมมันนานนาน โอเคได้ละ มา เย้เคเครื่องบินสวยว่ะ ตามมันเว้ยโอ้ยความสปีดมันไวกว่าเว้ย มา วัดวัดกันเลยมา วัดกันเลย โอ้โหกล้าวัดว่ะคราวนี้ ต้องลองวัดซะหน่อย ดีวะ มันตายละ บินเล่นแม่ง มา โอ้ไกลว่ะ เย้แค่อ้าว ไอ้เชี่ย ทวนหาพ่องอไอ้สัตว์ เออโดนชน ทุเรศมากตายอย่างอนาถ โอ้โห มา ใครเจอกู เรียกว่าคนขับก็ตายห่าไอ้สัตว์อย่างเงี้ยล่วง งงอะสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ว้าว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  อุ้ยเฉียด อู้หู ดิ่งวัตชา ใครยิงตูดกูวะเนี่ย เอ้ยเหิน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  โอ้โห สัตว์มา เออ โอ้โห เล่นรถถังเล่นง่ายครับเลยอะไรก็มีเล่นยาก น่าอะไรวะ น่าอะไรวะ โดนโดนโดน เฮ้ยเหิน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 โอ้โห เอามาคืนเราเฮ้ยไอ้เหี้ย เนอ คลิปนี้ก็พอแล้วมั้ง มันมากันละมากันแค่นี้ละ นี่เรายิงกันไหนวะ ไปนู้นแล้วกัน ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ ยิงบินมั้ง ว้าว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 เย็นไอ้น้องใจเย็น ไปยิงแม่งแล้วล่ะ โอ้โห โอ้ยโดนยิงคืน หลบสิจ้า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดน นี่ ไอ้เหี้ย no คุณบินตก น้อยเอ้ยเหลือลำเดียวแล้วว่ะ เอ้ยเล่นดีเลยละ คือบินโหดสุดมาแล้ว สำหรับเรา เอ้ยชนะชนะ ชนะแน่นอน ขอไปคิวตัวเล็กๆก่อน เฮ้ยฝั่งนู้นไม่มีใครคือ ไป รถถังนี่ว่ะ อุ้ยความเร็วสุดยอด เย้เย้ฮู้ชนะแล้วโว้ย โอเคครับ นั่นขอขอบคุณด้วยครับที่มารับชมหมวดเกมทีวีนะครับ นั่นก็โอเค บายนะครับ เจอกันคลิปหน้า เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ สวัสดีครับ บายแจ้